สวัสดีค่ะ อัปเดตลูกสปิตนะคะ ตอนนี้ที่ว่างนะคะ ลูกค้าเนาะโอเคเนาะก็จะมีตัวเมียว่างหาบ้านอยู่ 4 ตัวนะคะ ลูกค้าเนาะเนี่ยค่ะ ชุดนี้จะเป็นตัวเมียนะคะ น่ารักเลยนะคะกินอาหารเก่งนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูตัวจริงน้องได้ที่ฟาร์มมาเลือกตัวเลยชอบตัวไหนรับกลับบ้านได้เลย อุ้มเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ เป็นเชือกชมพูเทานะคะ เลือกดูตามสีเชือกนะคะ ลูกค้าเนาะน่ารักเลยนะคะนี่ชมพูเทานะคะ หมีมากต่อไปนะคะ เชือกชมพูแดงนะคะ นี่นะคะ น่ารักค่ะนะ ตาโตกลมเลยนะคะ ตัวนี้เนาะชมพูแดงนะคะ ต่อไปนะคะ ชมพูเหลืองนะคะเนาะ กลมๆเหมือนกันนะคะเนาะ น่าหวานเลยน่ารักมากนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเชือกเหลืองนะคะ นี่นะคะนี่ ตัวอ้วนเลยตัวนี้กลมมากเลยนะคะ ชุดนี้ว่างนะคะ ตัวเมีย4ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเนาะก็สนใจก็มาดูน้องตัวจริงได้ที่คลอง10นะคะ สายธัญญะนะคะ จังหวัดปทุมเนาะ โอเค ต่อไปจะเป็นตัวผู้นะคะ ตัวผู้นี่จะว่างพร้อมย้ายบ้านเลย2ตัวนะคะ เดี๋ยวอุ้มตัวที่ลูกค้าจองไว้ก่อน อันนี้คุณน้ำจองนะคะ ตัวกลมเลยนะคะ ตัวหนักมากกินเก่งมากนะคะ นี่คุณน้ำจองไว้นะคะ เนาะอ้วนเลยนะคะนี่ตัวนี้เนาะตัวนี้จะส่งวันที่4นะคะ4 กุมภาเนาะแล้วก็มีคุณแป้งนะคะ คุณแป้งจองไว้เดี๋ยวคุณแป้งมาเลือกตัววันที่2นะคะ เนาะโอเคเนาะ สำหรับคุณแป้งก็มาเลือกเป็นคอกแม่เมษานะคะ เดี๋ยวดูกันอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้พร้อมย้ายบ้านเลยนะคะ เป็นเชือก เขียวส้มนะคะ ลูกค้าเนาะตัวผู้นะคะ นี่สามารถอุ้มกลับบ้านได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ โอเค ไม่ใช่คะต่อไปนะคะ เป็นเขียวชมพูนะคะ ที่ว่างนะคะ อุ้มกลับบ้านได้เลยนะคะ ดี น่ารักเลยนะคะ กลมๆเลยนะคะเนาะ กำลังน่ารักทุกตัวเลยค่ะ ลูกค้าเนาะ นะคะ โอเคเนาะสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตอนนี้ที่ฟาร์มว่างอยู่นะคะ พร้อมรับกลับบ้านก็มีตัวเมีย4นะคะ ลูกค้าแล้วก็ ตัวผู้3ตัวนะคะ โอเคเนาะสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ